อภิญญา6และวิชชา3สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทั้งลึกซึ้งและน่าสนใจมากในพระพุทธศาสนา นั่นก็คืออภิญญา6และวิชชา3ว่าคืออะไร แตกต่างกันอย่างไร และที่สำคัญที่สุดทำไมเรื่องนี้จึงเกี่ยวพันกับการหลุดพ้นจากทุกข์ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกับอภิญญา6กันก่อน อภิญญา6หมายถึงความรู้พิเศษที่เกิดขึ้นจากการฝึกสมาธิจนถึงขั้นฌานทำให้จิตมีกำลังพิเศษเหนือกว่าคนทั่วไป ซึ่งแบ่งออกเป็น 6 อย่างได้แก่ 1. อิทธิวิธี ความสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆ เช่น เหาะได้ หายตัวได้ ดำดินได้ 2. ทิพพโสตญาณ หูทิพย์ได้ยินเสียงทั้งไกลและใกล้ 3. เจโตปริยญาณ รู้ใจผู้อื่นได้ 4. บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ 5. ทิพยจักขุญาณ หรือที่เรียกว่าจุตูปปาตญาณ มองเห็นการเกิดและการตายของสัตว์ทั้งหลาย 6. อาสวัคยญาณ ญาณที่ทำให้กิเลสสิ้นไป ทีนี้มาดูอีกหมวดหนึ่งที่สำคัญมาก เรียกว่า วิชชาสาม วิชชาสามก็คือความรู้แจ้งสามประการ ที่เป็นหัวใจของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และเป็นหนทางตรงไปสู่การหลุดพ้น ได้แก่ 1. บุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลัง 2. ทิพยจักขุญาณ เห็นการเกิดและการตายของสัตว์ 3. อาสวัคยญาณ ความรู้ที่ทำให้กิเลสสิ้นไป จะเห็นว่าวิชาสามนั้น จริง ๆ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอภิญญา6แต่ต่างกันตรงที่อภิญญา6ครอบคลุมทั้งเรื่องความสามารถพิเศษทางโลกียะ เช่นเหาะเหิน หูทิพย์รู้ใจผู้อื่น ซึ่งถึงจะน่ามหัศจรรย์ แต่ไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์โดยตรง ในขณะที่วิชาสามเลือกเฉพาะญาณที่พาเราไปสู่ความหลุดพ้น คือระลึกชาติ เห็นวัฏสงสาร และสุดท้ายคือการสิ้นกิเลส พูดง่ายๆว่าอภิญญา6เปรียบเสมือนขุมทรัพย์ใหญ่ที่เต็มไปด้วยอำนาจพิเศษ แต่วิชาสามคือเพชรเม็ดงามที่สุด เพราะเป็นกุญแจสู่พระนิพพาน คราวนี้หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วทำอย่างไรถึงจะเข้าถึงญาณเหล่านี้ได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนในพระไตรปิฎก โดยเฉพาะเรื่องการเจริญสมาธิจนเกิดปุพเพนิวาสานุสติญาณหรือการระลึกชาติ มีขั้นตอนดังนี้ 1. ต้องเริ่มจากการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ศีลเปรียบเสมือนรากฐาน ถ้าศีลขาด จิตก็ฟุ้งซ่าน ไม่อาจตั้งมั่นได้ 2. เจริญสมาธิจนเข้าสู่ฌาน โดยอาศัยการภาวนา เช่น อานาปานสติ หรือกรรมฐานที่เหมาะกับตน ฌานที่ 4 นี่แหละเป็นบาทฐานของ